สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ดูนะคะการกำจัดติ่งเนื้อนะคะของลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็คือลูกค้าจะมีติ่งเนื้อนะคะ บริเวณคอนะคะ แล้วก็จะทำการเลเซอร์นะคะ ด้วยเครื่องเลเซอร์ CO2 นะคะ อันนี้หลังยิงนะคะ หลังยิงไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าติ่งเนื้อนะคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ
คือต้องมาทำ
อันนี้นะคะ อันนี้คือหลังเลเซอร์ไปเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าติ่งเนื้อคือหลุดออกไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ติ่งเนื้อที่คุณหมอได้จี้ไปแล้วนะคะ เป็น หลุดออกมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
อันนี้ เนี่ยค่ะ ก่อนยิงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ติดอยู่กับตรงคอพี่เขานะคะ ดูเห็นได้ชัดเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นจุดขาวๆไหมคะ
ใช่อันนี้ก็คือ หายไปเลย
มดลองชี้ไปจุดขาวๆที่
อันนี้นะคะ
ค่ะ ที่คุณหมอชี้ตรงนะคะ เป็นตำแหน่งเดียวกันนะคะ อันนี้คือเป็นติ่งเนื้อนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ จี้ออกไปแล้วนะคะ ดูได้เลยนะคะ ว่าไม่มีรากไม่มีอะไรอยู่เลย แต่ถ้าเป็นพวกรากเนี่ยค่ะ
ใช่
จะเป็นอะไรครับหมอ
ถ้าเป็นรากมันก็จะเป็นคล้ายๆหูดอะค่ะแล้วก็อาจเป็นไฝ
พวกหูดแล้วก็ไฝ
ใช่อาจเป็นกระ
นะคะแต่เนี้ยเป็นพวกติ่งเนื้อก็คือจี้แล้วก็จะหลุดเลย ในกรณีถ้ามันขึ้นซ้ำ1 เดือนเราก็จะจี้ให้ฟรี ตอนนี้คนไข้เจ็บไหมคะพี่ ไม่เจ็บเลยตอนแรกกลัวใช่ไหมคะ ตอนแรกคุณพี่บอกกลัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการดูแลไงคะคุณหมอ
หลังจากจี้เราก็จะทายาให้นะคะ เป็นขี้ผึ้งฆ่าเชื้อ แล้วก็ปิดแผลงดโดนน้ำ24 ชั่วโมงนะคะ หลังจี้
โอเค
หลังจากนั้นก็โดนน้ำได้เนาะเราก็ทาแผลด้วยขี้ผึ้งฆ่าเชื้อเช้าเย็นนะคะ
ค่ะ โดยเครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะคะ นอกจากกำจัดติ่งเนื้อแล้วสามารถจี้ อย่างอื่นได้อีกไหมคะคุณหมอ
ก็สามารถจี้ไฝจี้กระนูนได้นะคะ แล้วก็สามารถจี้พวกหูดได้ด้วย
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีไฝติ่งเนื้อกระนูนที่อยากจะเอาออกนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่พัสมนคลินิกได้เลยนะคะ
หลุดออกเลย
ก็ส่งรูปมาให้กับทางคลินิกได้นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินจะให้คุณหมอประเมินราคาให้นะคะ หรือเข้ามาที่คลินิกก็ได้นะคะ ก็คือปรึกษาฟรีนะคะ ทั้งสาขาเพชรบุรีและสาขานครปฐมนะคะ ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ให้ลูกค้าทำการเลเซอร์ให้เรียบร้อยอีกนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณลูกค้า ค่ะสวัสดีค่ะ